สีขาวครับ ขึ้นม้าโยงขวา สีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคู่ขนาน สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวครับผมเดินโคนอีกตัว ฝั่งสีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวบุกด้วยเบี้ยคู่ริม ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวขยับขุนครับ ฝั่งสีแดงกินตัดหน้าโคน สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงเดินโคนครับ สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงครับถอยม้าลงมาจับเบี้ย สีขาวจึงเอาเรือลงมาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาเรือเข้ามาอีกตัว ฝั่งสีแดงครับถอยม้าผูกกัน สีขาวจึงทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงทิ่มเข้าไป สีขาวมีช่องทางโคนครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงขยับเม็ด สีขาวเอาเรือลงมาอีกตัว ฝั่งสีแดงครับขยับเรือขึ้นไปผูกเบี้ย ขุนขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน ขุนสีขาวขยับอีกตาหนึ่ง ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวเอาม้าขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงใช้ขุนผูก สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงกิน สีขาวกินครับ ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นไปต่อโคน สีขาวกินโคน สีแดงใช้เรือกินครับ สีขาวเอาโคนเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับโคนไล่เรือ เรือขาวกินแลกม้าแล้วครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือโต้ตอบ สีขาวจึงใช้เรือกินอีกที ฝั่งสีแดงครับใช้ม้าตัดเรือ สีขาวเอาโคนไล่เรือครับ เรือสีแดงถอยกลับ สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงเอาม้ากินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเดินม้ากลับครับ ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาเรือไปจับม้า สีขาวถอยเม็ดครับไปผูกม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยริมครับ ฝั่งสีแดงถอยเม็ด สีขาวทิ่มเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงกินนะครับ สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้โคน สีขาวหงายลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวถอยม้าครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวใช้โคนกินโคน ฝั่งสีแดงครับถอยม้ากลับมากิน สีขาวเดินม้ากลับมาผูกม้าไว้ ฝั่งสีแดงบุกด้วยม้าไปจับเบี้ย สีขาวเอาม้าหนีนะครับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดหลบ สีขาวขยับม้าอีกทีหนึ่ง ฝั่งสีแดงครับเอาเม็ดไล่ สีขาวถอยจับเม็ดอีกครั้ง สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินไปที่ตาเดิมครับ คราวนี้สีแดงขยับเรือ สีขาวเลยเดินนะครับ มาให้เบี้ยผูก ฝั่งสีแดงครับผม จึงใช้ม้าถอยกลับมากิน สีขาวกินหงาย ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวตีรุก สีแดงไปต่อ สีขาวเอาม้ามาฝากไว้กับเบี้ย สีแดงครับผมถอยเม็ด สีขาวเดินม้าครับ ฝั่งสีแดงใช้เรือมาจับ สีขาวยังมีช่องทางเอาม้าหนี สีแดงบีบขุนกลับเข้าไป สีขาวเบี้ยหงายไล่เรือ เรือสีแดงหลบ สีขาวเอาขุนขึ้น ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาม้าไล่เรือ เรือสีแดงไปตีรุก สีขาวเอาเม็ดนะครับผมมาบัง ฝั่งสีแดงขยับเม็ดขึ้นไปช่วยเพื่อน สีขาวใช้ม้าตีรุกครับ ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวเอาม้าจับเบี้ย สีแดงไม่ให้เดินเบี้ยหนี สีขาวเดินเบี้ยหงายนะครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงถอยม้า ฝั่งสีแดงหงายเลยครับ สีขาวจึงกินเบี้ยสีแดงครับ ส่วนฝั่งสีแดงครับใช้เรือกินเม็ด ขุนสีขาวถอยลงล่าง ขุนสีแดงจึงบีบเข้าไป สีขาวยังคงเดินม้าจับเม็ด สีแดงก็ยังไม่ยอมให้กินเม็ด สีขาวจึงใช้ม้าครับผม กินรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวถอยเอาม้าลงไป ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้นมา สีขาวเดินม้าอีกครั้ง ฝั่งสีแดงบีบขุนกลับเข้าไป สีขาวเดินม้านะครับ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวเดินม้าอีกที สีแดงเอาเม็ดเข้าไปแล้วครับ สีขาวถอยม้ากลับมา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเม็ด สีขาวเอาม้าจับเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มรุก สีขาวหลบนะครับ สีแดงหงาย สีขาวกินเม็ดครับ ฝั่งสีแดงตีรุก จน